เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมวัวลานของทีมงานแป๊ะโบ๊ทเมืองราชนะครับทีละตัวนะครับหลังจากที่เราได้ นั่งคุยกับทางทีมงานไปแล้ว นะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
ลูกแพรครับ
นะลูกแพรนะครับตัวนี้ตัวนี้บาบาไหนครับตัวนี้
บ่อนอกอาชีพครับ
นอกอาชีพเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับ เป็นเป็นไงผลงานเขา
ก็ ผูกหลายไฟครับชนะมั่งแพ้มั่ง
ชนะมั่งแพ้มั่ง
ครับชนะบ่อยฟ้าแพ้
อืม ชนะบ่อยก็แพ้ <laughs> สนามล่าสุดเขานานยังครับเนี่ย
สนามล่าสุดที่ชัยนาชนะครับ
ชายนาชนะ
ครับ
อืมก็โอเคกี่กี่รอบกี่รอบประมาณกี่รอบ
กี่รอบนะ สี่สิบฝ่าเหรอ
สิบเก้ารอบโอ้ก็เร็วเนาะ
ครับเป็นงัวที่ต้นไหว
โอ้ ต้นไวใช่ไหมโอ้ออกตัวเร็วอ่ะเอาตัวเร็วอ่ะ
ถ้า เป็นเป็นงัวที่แบบว่าพอปล่อยถ้าบาสามบาลองออกมาดื่มไปเลย
ไปเลยใช่ไหมคือถ้าถ้าบ่าลองบ่าสามพูดง่ายออกจะจะยุบยุบนิดนึงนะ
ยุบยุบอ่ะ อ่าอ่า ชอบเลย
โอ้ เหรอ
ครับ
โอ้เนาะ นั่นก็มีโอกาสที่จะ
ครับ
เนาะ โอ้ผมว่าลักษณะสไตล์การวิ่งลักษณะนี้ดีเลยนะครับบ่านอกนะครับเนี่ย เนี่ยน่าติดตามนะครับตัวเนี้ยลูกแพรนะครับเนี่ย นี่นี่เป็นลูกเกิดที่ไหนนะตัวเนี้ย
ตัวนี้ซื้อตุ้ยโพธารามมาครับ
คุยโทสลามเนาะ
ครับ
ครับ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 อ่าเนี่ยอ่าตัวต่อไปตัวไหน
เนี่ยไล่ไปดิ
เอา อันนี้เลยก็ได้ไล่ไปเลยเนี่ย เนี่ยฮะเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นมอครับ
นี่แหละครับเบนมอนี่บ่านอกเนาะ
ครับ
เนี่ยบ่านอกถึงว่าเป็นบ่านอกอาชีพเลย
ครับไม่บ้าลองไม่ทำ
บ่ารองไม่ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เคยตั้งเลย
เลอ
ผูกนอก
เป็นไงบ่ารองเอ้ยบ่านอกเขาเป็นไงผลงานเขา
ดีครับดี
กี่กี่ไฟแล้วประมาณกี่ไฟ
ที่มามาอยู่นี่ครับอยู่นี่ผมกำลังผูกไฟเดียวแต่ผูกผูกซ้อมแต่อยู่เจ้าของเก่าเก่ง
ไฟเดียว เก่งเลยเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมนี่ก็ได้มานานยัง
ได้มาเกือบปี
เกือบปีแล้วใช่ไหม
ครับ
ผูกไปครั้งเดียวเนาะ
ครับ
เนี่ยชนะไปเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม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 น่าติดตามนะครับน่าติดตามนะครับเนี่ยอ่ะ อ่าต่อไปลูกกล้วยเลยเนาะดูลูกกล้วยเลย เนี่ยนะครับลูกกล้วยตัวทีเด็ดตัวหนึ่งนะครับของทีมงานนี้นะครับ
ลูกกล้วยจะบอบจำเลย
อย่าบอกทำใช่ไหม
หนูไล่ห้องมามามานี้ครับไอ้นี่เก๋
ตัวไหนเก๋นะ
ลูกห้องเก๋
ลูกห้องนี่เก๋ใช่ไหม
ครับบ้านรอง
เลอ
ปิด
เลออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางไหนทางไหนเลย
ตัวอื่นไม่ปิดตัวอื่นไม่ นี่ลูกกล้วยครับ
อ๋อลูกกล้วย โอ้ อ่า อ๋อเนี่ยครับลูกกล้วยอ่าดูลูกกล้วยเป็นไงบ้างลูกกล้วย
นี่
อ่าผลงานก็เป็นไงครับลูกกล้วยเนี่ย
ก็มาแรกๆซื้อซื้อตัวแรกเลยที่ตั้งใหม่ก็ ทำสร้างชื่อเหมือนกัน
เนี่ยตัวแรกเนาะที่ว่า
ครับเจ็ดแปดไฟก็ไม่แพ้
เจ็ดเป็นไฟไม่เคยแพ้เลยนะครับเนี่ย
เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาแพ้ไฟหลังๆเนี่ย
อืมที่ว่าก็ออกร้านบ่อยอ่ะพูดง่ายเนาะ
ครับ
ออกร้านบ่อยก็คือไม่ได้พักกันเนาะ
ครับตั้งบาลอง
อืม
แรกเป็นบาลองอาชีพอยู่
อืมอืม
แล้วมา ช่วงหลังเนี้ยมันตั้งบอลอมแพ้ก็เลยกำลังหัดให้เป็นบานอกอยู่
ครับ ฮะเอานึกยังไง
ก็ มันต้องได้ทุกบาครับซื้อมาเล่นแล้ว
ก็คือต้องเอาให้ได้ทุกบาร์เพราะว่าบาร์รองบาร์นอกมันสไตล์การวิ่งวัวมันไม่เหมือนกันเลยนะเนาะ
ครับ
ถือว่า
แต่ผูกนอกดี
จะดีเลยใช่ไหม
นี่ผูกลานผูกลานซ้อมหลายเที่ยวแล้วลุยทุกเที่ยว
เหรอ กลายเป็นว่าบาร์นอกเขาจะจะจะดีเลยใช่ไหม
ดี ครับ
อืมน่าติดตามนะครับ บารองชนะเจ็ดไฟต์ติดต่อกันนะ บาร์แล้วแล้วแพ้แพ้กี่ไฟต์นะที่ว่าหลังหลังสุดเนี่ย
แพ้มาหลังหลังมาสองไฟครับ
ประมาณ สองไฟต์เนาะ
ทวนพาเข่า
อืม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 โอ้น่านะ น่าติดตามน่าติดตามเดี๋ยวมีโอกาสลงบ่านอกแน่ๆใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืมอ่า
เร็วๆนี้ได้พูดครับ
นี่ลูกกล้วยเป็นตัวตัวแรกที่เราเริ่มเริ่มตั้ง
ตั้งชุดใหม่
ตั้งชุดใหม่นะครับเนี่ยอ่าดูดูทางนี้ต่อ นะครับอ่าเนี่ยอีกตัวหนึ่งนี่ครับที่คือตัวที่เด็ดนะครั้บเนี่ย
ตัวตัวนี ตัวนี้น้ำแดง
นี่แหละครับน้ำแดง
ครับ
เนี่ยน้ำแดงนี่
ในนี้ตัวนี้ซื้อแพงเพื่อนละ
เลอ วัวที่ไหน
ซื้อเสียมังดอยยี่กอบ
วัวที่กอกเนี่ย
ครับ
นานยัง
สองปี
สองปี
ครับ
อืม
ได้สองปีตัวนี้ตัวนี้ซื้อ แสนกับผู้เข้ากลับหมื่น
<laughs> โอ้อืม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 เป็นไง กี่ไฟล์แล้วบาท
บานออาชีพเลยแพ้มั่งน้ำมั่งก็จูหนักๆตลอด
อืม
พอหนักๆก็โดนเข้าแหละบานอก
รุด
ครับ
<laughs> คิดยังไงถ้าเจอทีมงานในหนังต้องเขาลงจะคิดยังไงคิดว่า
เพราะว่าเพราะว่ามัน
สู้เขาได้ไหม
ว่ามันแข่ง
แข็งใช่ไหม เหรอ
มันแข่งถ้าเกิดว่าเขาเพียงพล้ำให้เรามั่งเราก็
เขามีโอกาสด้วยไง
มีโอกาสชนะ
อ๋อ
ครับ
คือเขาตัวไอ้ไอ้ไอ้น้ำแดงก็แข็งพอสมควรนะพูดง่าย
ครับแข่งแข่งแข่ง
ถ้าเจอบานอกที่ว่าเพียงนิดนึงอะเพียงฝันนิดนึงก็มีโอกาสชนะพลิกพลิกชนะ
ครับ
เป็นเป็นต่อเยอะไหมเป็นเป็นรองเยอะไหมเวลาลงสนามเนี่ย
เข้าไปเป็นรองเป็นรองสี่หนึ่งห้าหนึ่งกลับมาก็มือในมือกันแล้วก็กลับมาเป็นต่อก็มี
เหรอ
แล้วก็ เป็นรองแล้วก็ ลุยทุกรอบทุกรอบทุกรอบกลับมาเป็นต่อห้าต่อหกแต่ก็แพ้
อืมโอ้
พวนหลุด
<laughs>
<laughs> ลุยพวนหลุด
เออเนาะ เออนะครับ
ดีดีบานอกแข็งแรง
เอาเอาดูลูกห้อง
ทีนี้ลูกห้อง
นี่แหละครับลูกห้องนี่ทีเด็ดตัวหนึ่งนะครับเนี่ยลูกห้องตัวเก่งตัวหนึ่งนี่แหละครับบารอง
ทางนี้
เนี่ยตัวเก่งตัวหนึ่งนะครับ ลูกห้องนี่บารองเนาะ บารองบารองอาชีพเลยไหม
ครับ อาชีพเลยครับ
อาชีพเลยเนาะ อืมผลงานก็เป็นไงบ้างครับตัวนี้
ตัวนี้ทำบาลองที่ไฟยังยังไม่แพ้ครับ
ยังไม่แพ้นะสนามล่าสุด
สนามล่าสุดที่บ้านใหม่
มันใหม่เลยเนาะ
บ้านใหม่
นี่ครับกี่รอบตัวนี้ที่ว่าสองศูนย์อ่ะ
สี่ สี่สิบกว่ารอบครับ
สี่สิบกว่ารอบ อืม ครับติดตามติดตาม
แล้วก็อ๋อแล้วก็บาขานบาขานมาร้อยร้อยฟ้าร้อยยี่
เลิก
ร้อยยี่สิบเจ็ด
บาคารนี่นะ
ครับครับ
บาที่เท่าไหร่ที่วางไว้
วันนั้นทำบาบาซี่ร้อยยี่สิบเจ็ดรอบ
เลอ บา
ก็ติดติดมันนี่แหละ
เลอ
นอกเขาลุยนอกเขาก็เก่งนอกลุยไม่ได้
เลอ
ติดบาซี่ตัวเดียว
โอ้ เลอ
ตั้งตั้งทำซี่ให้บางหลาม
โอ้โอ้มันมันช่วยเขาดีเนาะ
ครับบางหลามยืมทำซี่
โอ้ดีเลยครับนี่เนี่ย นะอืมบานอกขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้เนาะ
ครับ
ช่วยเขาดีเลยเนาะตัวเนี้ย
มันเป็นงัวที่แบบ ยิ่งเหนื่อยยิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อยยิ่งแรงยิ่งเหนื่อยยิ่งแรง
เหรอ เหรอ
ครับแต่เก๋ฟิต
ปิดใช่ไหม
ฟิตคนจับเจ้าของอะไรฟิตหมด
แต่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  จับได้กี่คนเนี่ย
ส่วนใหญ่จะจับจะเป็นผมกับคนเลี้ยง
เหรอ
คนอื่นเอาไม่ได้
เหรอ อืมเดี๋ยวนี้ลูกลูกเกิดที่ไหนนะตอนนี้นะ
ตัวนี้ลูกเกิดหนอกกับเต้าครับ
หนองตับเต่าราชบุรีนี่แหละครับเนี่ยลูกเกิดหนองตับเต่า
ครับ
นี่แหละครับสิบไฟชนะติดต่อกันนะครับไฟสุดท้ายนี่ก็ ชนะมานะครับ เนี่ย ครับเดี๋ยวก็จะเรียกวัวลานนะครับนะลูกห้องนะครับ ของทีมงานแปะโบ๊ทเมืองราชนะครับอ่าอีกตัวตัวตัวไหนต่อ
ไอไอไอมอเอาไปแล้วไม่ใช่หรอ
อ่า
ใส่ลมใส่ลมลม
อ่าสายลม อ่าดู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 มันมันยุ่งยุ่งเนี่ยผม ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดผม ต้องระวังระวังผมมาทางนี้ดีกว่า อ่า
ตัวนี้ใส่ลม
อ่านี่นะครับสายลมอ่าเป็นไงบาร์ไหนสายลมตัวนี้ครับ
บานอกครับ บานอกบาคานแข่ง
แข็งเลยเนาะ
บาสามแข่ง
แข็งอื
ครับ
ม
ได้มาจากลุงนวยวังสารพี
วงสาวังสารพีเนาะ
ครับ
อืมก็ตั้งตั้งประจำนี่บาร์ไหน ประจำเลยที่ว่าวางประจำ
วางประจำจะอยู่ประมาณบาสี่บาห้า
บาร์สี่บาร์ห้าเนี่ยเป็นเป็นการให้ทีมงานเนี่ยพูดง่ายเนาะ
ครับ ครับ
อืมอืม
แล้วพอนั้นนั่นก็ชักผู้นอก
ชักผูกนอกนานๆทีก็ชักออกมาที <laughs> สลับกันก็
เขาก็เปลี่ยนกัน ไล่กันเรื่อยไป
อืมอืมอืม
ตัวนั้นผูกแล้วเอากลับมาทำคานเอาตัวใหม่ผูกมั่ง
อืม สลับกันไปอ่ะพูดง่ายๆเนาะ
เปลี่ยน
ครับครับอ่า วันนี้
ตัวนี้มาดูครับตัวนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้มาเอามาเสริมบานอกครับ
เนี่ย เนี่ยเพิ่งได้มานะ มาเสือหมานอกเพิ่งได้มากี่วันแล้วนะ
มาดูนี่เออ สองสามเดือนแล้วมั้ง
สองสามเดือนแล้วใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืมนี่วงท่านไหนนี่
ว่าผม
อ๋อวงแป๊ะเองเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมเป็นไง อยู่
ก็
เจ้าเจ้าของเก่าเขาอยู่กับเจ้าของเก่าเป็นไงวะ
อยู่เจ้าของเก่าเขาก็ผูกนอกลานจริงเขาก็อยู่เยอะ
อยู่เยอะเนาะ
ครับเขาก็ชนะมานะ
อืมครับเออ
ครับ
อืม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  ของเก่านี่ก็บานอกใช่ไหม
ครับผูกนอกบานอกเหนียว
วงนอก เหนียวเลยเนาะ
มาอยู่นี่ผูกสี่ไฟแล้วติดติดกันเลยไม่ทุกอาทิตย์
อืม เนอะ
มันแกล้งมัน
เฮ้ย
แกล้งมันให้มันแข็งให้มันหัดมัน
อ๋อฝึกให้มันแข็งอ่ะ
ครับ
สนามซ้อมอ่ะพูดง่ายเนาะ
ครับ
แต่แต่หน่วยก้านดีพอสมควรตัวนี้นะ นี่เนี่ยดีดีเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ผูกผูกนอกกระบายตาม
เลอ
ควบควบ
ควบเลยเนาะ
ถ้าเบาไป
อืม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  ฮะ ตัวไหนต่อตัวไหน
วันนี้โพลรุน
เนี่ยโอ้รุ่นรุ่นนี่เจ้าของเลยเนี่ย
อ้าว นี่เจ้าของ เข่าสวย
อืม แล้ว
เอาเสื้อตาเอาเข้าแฟน
เออระวังเสาแขวนเสื้อระวัง เนี่ยโอ้รุ่นรุ่นเนี่ย
วันนี้โพลรุน ได้มาจากบางราม
บางรามเนาะนี่วัวของบางราม
ก็ช่วยช่วยกันเล่นอยู่เรียน
ช่วยๆกันเล่นอยู่ในทีมงานในการสลับสลับกันนะ
ครับ ครับ
ผลงานเขาเป็นไง
ก็ดีผูกอยู่บางรามผูกนอกก็ร้อยฝ่า
ร้อยกว่านะ
ผูกที่ใต้ร้อยยี่สิบฝ่า
เลอ อืมอืมอืม
ครับ ก็ดีบาลองก็ดี
พอลองดี
คืนวานไปตั้งบาลองก็ดี
เป็นไง เอา
ดีดี
ดี
ลานซ้อมแล้ว
เออร้านซ้อมอ่ะ
อยากจะวิ่ง
เลอ อืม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 โอ้น่าติดตาม เนี่ยทีมงานบางรามนะครับคนชื่อคนคนเจ้าของนี่เป็นชื่ออะไรเจ้าของเนี่ย แตงกวาอ๋อโอเค ครับครับครับขอบคุณครับ อ่ะไอ
ตัวนู้นเราทอง
เราท้องเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ยุ่งไหมเนี่ย
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งเดี๋ยวมาดูเราท้องหน้านี้ นี่ก็วัวแปะนี่เนาะ
ครับ
เนี่ยนะ
ตัวนี้ ได้มาจากห้วยจริง
วัวความจริงเนาะ
ครับ
นี่ก็หน่วยก้านดีนะครับท่านผู้ชมเนี่ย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 
ครับสมังสมังสมังดอยกอกบอกให้ไปเอา
เหรอ
สมังบอกไปเอาเชื่อผมตัวพี่
อืม เออหน่วยก้านใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
ผมก็เลยไปซื้อมา
เขาเขาอยู่บ้านไหนอยู่ความจริง
บ้านนอก
บ้านนอกใช่ไหม
ปลูกนอกปล่อยนั่ง
ปล่อยนั่งเลยใช่ไหมเออ
ครับ อยู่นู่นปล่อยนั่งแต่มานี่
เป็นไงซ้อมเลยเป็นไง
ตามก็ลุย
เขาลุยดีนะ
ครับแต่ว่าพอมาทับ เบอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยปล่อยนั่งไม่ได้
หรือว่ามันเจอตัวใหญ่เกินเนาะ
ใช่แต่บาคานดีมาก
เออ เรือวางคานนี่ดีเลยฮะ
บาคานบุกอย่างเดียวเลย
เหรอ
เป็นวัวดาวรุ่งดีครับตัวนี้
ครับ เออผมว่าโอเคลักษณะดูลักษณะวัว
ตัวนี้ยากวิ่ง
อืมใช่เลยนะครับเนี่ย เราท้องนะครับเนี่ยน่าติดตาม
ครับ
น่าติดตามน่าติดตาม มมีโอกาสจะลองมานอกไหมสนาม
ลองแน่นอนครับ
ลองแน่นอน
ผูกแน่นอน
อืมหูแน่นอน คิดว่ากระดูกได้ไหมตอนนี้กระดูกได้ยัง
ต้องต้องยังนะครับต้องแบบ ถ้าไปเจอเวทแบบว่าอ่อนๆผูก
แต่ถ้าดูถ้ารุ่น
ถ้าไปเจอแบบ
ก็
เข่ายาวๆแบบนี้ต้องต้องต้องตัวใหญ่ๆอย่างนี้พูดเลย
ก็ไม่ไหวก็ก็ ก็ไม่ไหวแล้วตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่
อืม
แรงก็
คือถ้าสูสีกันก็เอา
ได้
วัดกันเลยนะ เนี่ยนะครับน่าติดตามนะครับเราทองนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นวัว
นี่หัวเล็กหัวเล็ก
เนี่ยวัวเล็กนะพวกนี้นะวัวเล็กกำลังเสริมทัพขึ้นมา
หัวเล็ก
หาดู
เขียววาเลนไทน์
เคยวันท้ายเจ้าของไปไหนเจ้าของ
เอ้ยเจ้าของมาจับเฮ้ย
เสียวัดเสียวัดไปไหนเสียวัดนะ อ๋อเสียวัดนอนเหรอ อันนี้ครับนี่ครับวัวของเสียวัดนะครับเนี่ยบานอกเนี่ย ถือว่าตัวเก่งตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเขียววาเลนไทน์ อ่าเดี๋ยวเล่าเป็นไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังรอบหนึ่งเขียววาเลนไทน์
เขียววาเลนไทน์เป็น
ประวัติเป็นไง
ผูกนอกเป็นเป็นวัว ติดรอบอะครับ
ติดรอบ
ครับอยู่เยอะอยู่เยอะเหนียวเหนียว
ดูเยอะเหนียวนะ
อยู่หลักร้อย
หลักร้อยพูดง่ายชนะ
ปูปังนี่หลักร้อย
หกไปบอกว่าหกไปเนาะ
ครับมี
หกไปชนะสองไปยาสองไป
ครับมียา
ยาสามแพ้สอง
ครับ
อืมนี่นะ หน่วยก้านดีพอสมควรนะครับเนี่ยเนี่ยเกี่ยววาเลนไทน์เนี่ยเนี่ยนะ อืมอืมอืม นี่นี่พร้อมลงไหมคิดว่าถ้าดูลักษณะแล้วพร้อมลงไหม
ครับครับ ถ้าเจอตัวใหญ่ๆต้องเข้าเลย
อืม ใช่ผมว่างั้นนะถ้าเจอตัวใหญ่ต้องเจอเกี่ยววาเลนไทน์
ต้องเข้าเลย
ได้เลยนะครับเนี่ยป่านอกนี่ครับป่านอก
ครับ
ชีวิตโบนอกเป็นอย่างนี้แหละครับ มันมีแพ้มีชนะนะครับนะครับแต่ถ้าตัวไหนที่ว่าบ่านอกไม่เคยแพ้เลยตัวนั้นสุดยอดนะ
ครับ
สุดยอดมากเลยสุดยอดมาก
ยอด หายาก
หายากหายาก นะครับอ่ะตัวไหนอีก
หายาก นุ่นด่างดวง
ไหนนี่เหรอ
ครับตัวนู้น
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
ด่างโดโซอ๋อเป็นเป็นไงบาคารนะ
บาคาน บาคานแบกสิ
เป็นไง
บาคานใส่
ใส่เท่าไหร่
ใส่บาห้าบาหก
ป่าหกนี่แบกเขาดีเลยช่วย
แบกแบกเป็นร้อย
แบกไปร้อยเลยใช่ไหมเออดีเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ช่วยเขาดีอะพูดง่าย
ครับเป็นวัวแบกคาน
โอ้อืมดีอย่างเงี้ยไม่เหนื่อยเนี่ย บ่าลงบ่าร้องไม่เหนื่อยบ่าสามบ่าสี่
วัว
ไม่เหนื่อยแต่แต่ถ้าแบกคานเนี่ย
ทนทนตัวนี้ตัวนี้บาคานดี
วิ่งไปเรื่อยเลยเขาอะ
วิ่งสวยวิ่งสวย
วิ่งสวยปื๊บปื๊บปื๊บไปตามสเต็ปอะ
หัวหัวดี
อืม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  นะครับอืมฮะบาคาน เนี่ยก็เป็นบาคานเนาะพวกนี้เนาะ เนี่ยนี่แหละครับบาคาน บาคานเด่นๆก็อยู่ใน เนี่ยรุ่นใหญ่หมดเลยเนาะ
ครับไอ้นี่มันเป็นชุดชุดหัวย่อม
เนี่ยรุ่นใหญ่หมดเลยท่านผู้ชมเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นเอาไว้ซ้อม
ไว้ซ้อมเลยเนาะ
ยังไม่ได้เหยียบลานจริง
ครับครับไว้ซ้อมเพื่อรอให้กระดูกมันได้ให้เขาแข็งแกร่งกว่านี้เนาะ
นี่
ตัวนี้ก็ไม่เบาเนี่ยสถานเดียวที่เราบอก
ครับครับ
ที่เรานั่งคุยกันชื่ออะไรตัวนี้นะ
ครับ ลูกแก้ว
เนี่ยลูกแก้วลูกแก้วหน่อยเนาะนี่วองท่านไหนเนี่ย
งัวนี่ครับ
อ๋อเนี่ย
ครับบางแขก
อ๋อ บางอ๋อขอบางแขกบางแขกอ๋อแฟนบางแขก เนี่ย เนี่ย <laughs> เนี่ย เป็นไงลูกแก้วเป็นไงผลงานเขาดีไหม บาบาไหนเนี่ยตัวนี้ ได้ได้ได้หมดเลยโอ้สามอาชีพเลยวะเนี่ย เออโอ้สามอาชีพนี่ก็โอ้แต่ดูท่าทางเนี่ยเจ้าของรักมากเนี่ยดูท่าทางเนี่ยภรรยาท่าทางจะรักมากดูวัวเขาเลี่ยมมากเลย ดูแลดี เลย โอ้
เขาแดง
อืมอืมอืม ดูดูแลดูดูดูแลดีมากนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ลูกแก้วนะครับเนี่ยโอ้ โอ้ดูลักษณะวัวนี่ใช้ได้เลยนะดีดีดี เนี่ย ผ่าสาม ถ้าตัวนี้บ่าสามตัวไหนบ่ารองเนี่ย
ก็เดี๋ยวไล่ชุดใหญ่เนี่ยครับ
รุ่นใหญ่นี่ใช่ไหม
ตัวไหนพร้อมก็เอาตัวนั้น
อืมลงลงบ่อยไหมบ่าสามตัวนี้
ตัวนี้เขาเพิ่งซื้อมาเสริมทัพครับ
อืมเสริมทัพนะ
จะเอามาไว้ทำประสาม
อืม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  อ่ะลูกแก้วนะครับเนี่ยโอ้ของบางแขก
ตัวนี้หนุ่มกอชอ
อ่ะ หนุ่มกชนี่นี่ก็ของ
เสียวัด
เสียวัดนะครับเนี่ยนะเนี่ยนี่ก็บ่านอกนะครับเนี่ย
ตัวนี้บ้านนอก
นี่ บ่านอกชีวิต
ชนะมั่งแพ้มั่ง
ชนะมั่งแพ้มั่งนะครับชีวิตวัวนอกนะครับเนี่ย
ครับ
นะครับเจอตัว หาตัวไหน ลงไม่ได้ก็จัดเข้าไปเนาะ
ครับ
เนี่ยหนุ่มกชกับเขียววาเลนไทน์
ครับ
นะครับเนี่ยเขาประมาณนี้เนาะนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้กำไร
นี่ นี่กำไรนะครับเนี่ยกำไรนี่ตัวตัว
มวยตำนาน
เนี่ยวัวในตำนานนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเนี่ยบ่านอกเนาะ
หนึ่งแสนบาท
บ่านอกใช่ไหม
หนึ่งแสนบาทเลย
ซื้อมาใช่ไหม
ซื้อมาแล้วขายไปแล้วซื้อกลับไปอีก
เฮ้ย
กลับมาก็ไม่ขายอีกเลย
ขายขายไปที่เท่าไหร่ตอนตอนตอนขายตอนแรกอะ
ตอนขายไปก็แสนนะครับ
สิบ
ขายให้ปอเป้ยไปห้วยมงคล
เนอะ
แล้วก็ไปซื้อกลับมา
แสนเหมือนกัน เลยนึกยังไงไปซื้อมา
ก็ เหมือนกับเขา พอเขาจะเริ่มเปลี่ยนรุ่นเขาก็น้องก็เลยไปซื้อกลับมา
อ๋อเขาบอกเขาบอกว่าเออจะเอากลับไหมมา
เออ
เลยซื้อกลับมาราคาแสนหนึ่ง อืมผลงานหมานอกเขาประมาณกี่ไฟต์ละ
เอามา ช่วงนั้นบ้านนอกก็น่ากลัวสัก ยี่สิบกว่า
เวอร์
ก็ผูกบอยผูกเปลี่ยนกับตัวนู้น
เวอร์ ชนะชนะประมาณกี่ไฟต์
สิบกว่าก็
ชนะเป็นสิบอ่ะเพิ่งไง
ครับ
โอ้เนาะ
ก็ปลดแล้วไม่ขายแล้ว
เนี่ยปลดระวางเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยปลดประมาณสี่ห้าปีแล้ว
ครับ
สี่ห้าปีได้ไหม
ครับประมาณประมาณ
ประมาณสี่ห้าปีนะ
สี่ห้าปีแต่ไอ้นู้นปลดก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้ดังดังพลิกล็อกนะ
ครับ ดัง ครับ
ดังพลิกล็อกปลดก่อนเนี่ยนะ เนี่ยกำไรนะครับเนี่ยวัวในตำนานนะครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นจำเนียบโบราณนะครับของ หนักแปะเมืองราชนะครับเนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าวัวในตำนาน <coughs> เดี๋ยวต้องหลบๆหน่อย
ระวังตัวนู้นตัวเดียว
เออไอตัวลูกห้องใช่ไหม
ระวังไอ้ห้องตัวเดียว
ลูกห้องใช่ไหม
ครับห้องเก๊ นี่ถ้าโพเยตินมาด้วยนะเฮ้อ
ผมพอจะดินก็แก้แก้มาเหมือนกันใช่ไหม
วีดครับ
ควิดเลยใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับวัวในตำนานนี่ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับด่างพลิกล็อกนะด่างพลิกล็อกแต่แต่ที่ เออตะแปะเรียกชื่อเรียกอะไรที่เรียกที่นี่
เรียกที่นี่คือลูกยกครับ
ลูกหยกใช่ไหมแต่ในสนาม
ครับ ด่างพีล็อก
เขาบอกว่าเรียกด่างพลิกล็อก นี่แหละครับบานอกนะครับเนี่ย
เป็นรองตลอดแต่ก็ชนะ
เป็นรองตลอดเลยใช่ไหม
ครับ
เลอลูกลูกเกิดที่ไหนเนี่ย
ตัวนี้ลูกเกิดเข่าท่านปักท่อครับ
ปากท่อเนาะอืม นี่ก็อยู่ตั้งแต่
เป็นสิบปีอะ
เป็นสิบปีเนาะ โอ้อยู่เป็นสิบปีนะครับเนี่ยผลงานเขาเป็นไงบ้างนะ
ก็ ถูกหลายสิบไฟต์ครับ
ถูกไปสิบไฟชนะเป็นสิบนะพูดง่าย
ครับชนะชนะบ่อย
อืมชนะบ่อยเลยนะ
เจอหนักๆแรงๆใครไม่เล่นผมเล่นหมด
เลอ
ผมไม่หลบ
<laughs> ไม่หลบเลยใช่ไหม โอ้
ผมเล่นหมด
สนามก่อนที่เขาจะหยุดนี่แพ้หรือชนะ
สนามล่าสุดเหรอ
ก่อนที่เขาจะหยุดเล่นเลยเนี่ย
เข้างูแพ้ร้อยกว่า
เลอ คิดคิดยังไงหยุดนี่ยังไงที่ว่าจะหยุดว่าพอแล้วหรือไง ด้วยด้วยอายุเขาด้วยหรือไง
เหมือนใช่ครับ
ด้วยอายุเขาเออพอดีกว่าเนาะ
มองมองครับ
อืมแต่เขาวิ่งนี่เจอ ไฟหนักๆนี่ประมาณกี่รอบ
ใช่ใช่โอ้โหตลอดเลย พอพอออกปั๊บเนี่ยพอรู้ว่าเมืองเหนือขึ้นไปเนี่ยเมืองเพชรเขาก็
เลอ
ตั้งรับแล้ว
เจอ
ครับ
โอ้เนาะ
ก็ถึงได้ฉายาด่างพลิกล็อกเพราะว่ามันผูกแบบว่าไม่น่าสู้ได้อะ
ไม่น่าจะแพ้เออ
ครับไม่น่าสู้ได้แต่แต่
เออไม่ไม่น่าจะชนะไม่น่าจะชนะ
เออแต่ก็เหมือนกับชนะ
ชนะได้
เขาก็เลยเรียกด่างพลิกล็อก
เออเนาะ เป็นเป็นรองเท่าไหร่
โอ้ยไปแรกลองเจ็ดลองห้าลอง เป็นลองเยอะ
ครับเนี่ย ถือว่าเป็น
ก็เลยตั้งใจว่าไม่ไม่ไม่ขาย
เก็บไปเนาะ
ครับเก็บไว้เลี้ยงไว้
อืมนะครับ นะครับด่างพลิกล็อกนะครับเนี่ยของ ทีมงานแปะโบ๊ทเมืองราชนะครับคือเมียโบราณอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับก็ก็ประมาณนี้เนาะโบราณของทีมงาน นี่แหละครับเนี่ย ฝากทุกท่านติดตามชมผลงานผลงานของอ่าทีมงาน ตะแปะโบ๊ทเมืองราชนะครับเนี่ย รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย